สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กิ่งมะละกอที่เราตอนไว้ออกรากแล้วนะคะ อันหนึ่งออกยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ตัวนี้ก็ออกแล้วแต่ยังไม่เต็มที่ เห็นรากไหมคะ แต่ยังไม่เต็มที่ รากขาวๆ รออีกสักหน่อย แต่กิ่งนี้ กิ่งนี้ออกรากเต็มที่แล้ว กล้องเห็นชัดหรือเปล่า ออกรากเต็มที่แล้วจะ จะตัดไปปลูกแล้ว ตัดมาแล้วนะคะ จะได้แบบนี้ แต่เราจะตัด ตัดยอดออก เอ้ย ตัดใบก้านใบออก ให้เหลือสัก สองสามอันเล็กๆ ตัดออกเพราะว่า มันจะดูดน้ำ น้ำจากต้น แล้วจะทำให้ต้นเหี่ยวเวลาเราไปปลูก ตัดออก ตัดออกเลยค่ะ เดี๋ยวเขาฟื้นตัวมาเขาขึ้นมาใหม่ ตัดออกเลย เหลือสักสองสามอัน สองสามกิ่งก็พอ อ่า เหลือแค่นี้ก็พอ ทีนี้ก็ตัดที่ห่อออก เดี๋ยวกรรไกรตัด กรรไกรค่อยๆตัดไอ้ที่เรามัดออกนะคะ ตัดที่เรามัดออก ลากค่ะ ลากมัน แล้วก็ค่อยๆฉีกถุงออก ระวังโดนรากนะคะ ตัดถุงออก ระวังโดนราก พยายามอย่าให้รากมันขาด รากมันเกิดยาวแล้วมันจะแห้งดินมันจะดูดน้ำไป ดินจะแห้ง เขาจะไม่แตก จับกันเป็นก้อน ค่อยๆแกะ ระวังโดนราก อุ้ย ดินแตก ดินแตกนิดหน่อย ไม่เป็นไรระวังอย่าให้ดินแตกนะ แต่นี่ก็แตกอยู่ ไม่เป็นไรแตกนิดหน่อย ดินแตกนิดหน่อย ดูรากค่ะ ดูราก เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันนะคะ เวลาปลูก เราจะใช้ให้ต้นนอนลงนะคะ ต้นนอนลง แต่จะเอาด้านด้านมีรากนี่ขึ้นข้างบน ต้นนอนลงแล้วเขาเขาจะกระดกขึ้นเอง เวลาเขาติดแล้วเขาจะกระดกขึ้นเอง การที่เราปลูกให้มันนอนลงแบบนี้มันจะทำให้ต้นมะละกอ เง่าแข็งแรงแล้วก็ต้นเตี้ย ให้ดูชัดๆนะคะ นอนลงอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยอดเขาจะกระดกขึ้นเอง เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รดน้ำ เดี๋ยวยอดเขาจะกระดกขึ้นมาเอง จะตรงเอง วิธีนี้ช่วยทำให้ ลำต้น ลำต้นเขาแข็งแรง เขาจะยอดก็จะกระดกขึ้นมาเอง ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะ ก็จะกระดกขึ้นมาแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยว อัปเดตให้ดูต่อไป สวัสดีค่ะ สองต้นนี้เราก็ปลูกแบบนอนลง ปลูกนอนลงราบปากกระถาง แต่พอมันแข็งแรงมันจะกระดกขึ้นมาเอง ยอดมันจะกระดกขึ้นมาเอง มันจะช่วยทำให้ต้นเตี้ย กระดกยอดขึ้นมา สังเกตดู ตัวนี้ต้นนี้เราปลูก ปลูกตรง ไม่ได้นอน แล้วเขาก็จะสูง สูงหน่อย ตัวนี้ปลูก ปลูกนอน ปลูกนอนดูลักษณะต้นเขาจะนอน แล้วเขาจะกระดกยอดเขาจะกระดกขึ้นมา แต่เขา เขาปลูกก่อน ปลูกก่อนแต่ต้นจะ รู้สึกว่าต้นจะเตี้ยกว่า ไอ้ที่ปลูกทีหลังแต่เราปลูกตรง เตี้ยกว่ากันประมาณ หนึ่งฟุต ที่เราปลูกทีหลังแต่ปลูกตรงให้มันตั้งตรงแล้วก็จะสูง สูงกว่าต้นนี้อยู่ประมาณหนึ่งฟุตกว่าๆสังเกตดู ต้นนี้ปลูก ต้นนี้ปลูกนอน ต้นนี้ปลูกตรง ก็จะสูงกว่าประมาณฟุตกว่าๆแล้ว